สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งสองตายายกำลังปลูก ปลูกหยังบุ ทันถาม หดเลยปะเนี่ย โอ้ ถ่ายไปนำกันน่ะ แล้วอันนี้ อันนี้เป็นแปลงผักบุ้งครับ ผักบุ้ง ผักบุ้ง มันกำลังเอาอันฟางปกหน้า เพิ่งเริ่มกล้า อันนี้จะเป็นชะอม หรือผักขา เอ้า กะมึงความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ตัวน่ะ อันนี้ยอดกำลังแตกยอด อันนี้ผักหยังแม่
ฮะ
แปลงสิปลูกไหมเนี่ย
ผัก มีผักกาด คะน้า ผักอีตู่ ผักโหระพา บักเขือ
เอาเฮ้ย ปลูกหลายแท้
เอากล้าไหม
แปลงใต้ แปลงใต้กำลังเตรียมดิน
พุ่นล่ะ ว่างสิปลูกข้างใต้พุ่น
เพราะว่าตอนนี้มีน้ำแล้ว ตะกี้บ่มีน้ำ นี่ก็จะเป็นฝั่งของตะไคร้กับข่าครับ ข่านี่ มึงข้างบนมันเป็นใบใหม่ๆ ครับ แต่ข้างล่างนี่ หน่อนี่เต็มเลย ขายเส้าละ 100 200 ต้นข่า นี่ครับ ข้างบนมันแก่ มันก็จะเป็นต้นแก่ มันเลยใบมันไหม้ แต่ข้างล่างนี่ หน่อเต็มนะครับ สึบลึบเลย คนขายมื้อละกอสองกอ ย้อนขายมันหนาหลายคน มันจะหน่อข่า พอได้ขาย นี่กำลังสิหดน้ำครับ เอาเบี้ยลงแล้ว กำลังสิเปิดวาล์วน้ำ สำบายครับ บ่ได้ใช้เครื่องหยัง เพราะว่าหอน้ำมันอยู่สูงแล้ว น้ำมาแล้วครับ ต่อดีบ่ล่ะ สำบายปานหยังพี่น้อง บ่ได้สตาร์ทเครื่องหยังยาก ยืนหดซื่อๆ จักหน่อยก็สิเป็นสปริงเกอร์เป็นหยัง อันนี้เปิดเต็มบ่นี่พระ เปิดเครื่องเดียวบ่ เปิดฮอดเครื่องไป สำบายปานใส่เครื่อง จักหน่อยก็สิเป็นระบบน้ำที่บ่ได้ย่างหดครับ เป็นน้ำพุ่ง เป็นสปริงเกอร์ก็ว่าไป แปลงนี้จะเป็นบักพริก
เนี่ยบ่ทันได้ลกหญ้าออก
กล้าเบี้ยบักพริก
ของก็เกิด เพราะน้ำหดล่าง หดล่างขี้ดินข้างต้นนั้น ฝนตกค่ำ
แปลงนี้ ก็สิกล้าหม้องนี้แล้วก็สิมา ปลูกแปลงนี้ครับ แปลงนี้ไถไว้แล้ว น่าสิ อนาคตต่อไปก็น่าสิเต็มเดิ่นนี้แหละครับ เพราะว่า ก็สิค่อยปลูกไปเรื่อย กำลังหด พากันหด มื้อนี้บ่มีแดดหมดมื้อ ฝน ตกแต่มื้อวาน เท่ามื้อนี้ล่ะ เทิงหนาวเทิงลม ค่อยเฮ็ดไปครับ มื้อนี้ ว่างก็เลยได้ออกมาถ่าย ลม นี่จะเป็น มะขามเทศครับ คันแม่นบ้านเราเอิ้นมะขามแปร กำลังงามครับ
เอาปุ๋ยมาใส่ยุง
ขามเทศ อันนี้บักสีดา
โอ้ยมันก็หนัก
แล้วพามาบอกมะระยักษ์ครับ มะระ อันนี้คือหน่วยมะระ มาฝั่งนี้ค่อยเห็นชัด นี่ครับ มันเป็นหน่วย คันบ้านเราเอิ้นผักเขียวผักไทรครับ แต่มันเป็นพันธุ์ที่ ใหญ่กว่าธรรมดา ใหญ่กว่าปกติ อันนี้หน่วย อันนี้ มือกำบ่ แต่ผิวมันจะเป็นตาย้านจักหน่อย เป็น ตุ่ม หด กำลังหดน้ำ บ่ได้เปลืองน้ำมันยากครับ ไฟก็บ่ได้เปลือง อันนี้คือ ใช้แบบ ชั่วคราวไปก่อน มีเงินจั่งต่อดีดี
เดี๋ยวโอเค มันสูง
นั่นแหละ
นี่ก็กำลังงามครับ อันนี้หมากอัน หมากหยังครับพ่อ
ต้นบักนาว
มากัน
มะนาวฮูติ
นะ มะนาว
มะนาวหาวอิหยังก่อ
ม่วงหาวมะนาวโห
ม่วงหาวมะนาวโห
มะม่วงหาว มะนาว
ประมาณเดือน
มึง
12 เดือน
ใบส่ำฝ่ามือล่ะกำลังงาม
ต้นยางกับปลูกว่าซั่นเดี๋ยว
เอ้าปลูกเพิ่มอีกติเลย
พอปีว่าซั่นยาง
ปลูกแกมอีกติเนี่ย
เออ ที่ปลูกว่าก้อนฝนตกเลย
ต้นมันหัน10 บาทว่ามันสูงเสียเงินบ้านมัน
เบี้ย10 บาท
เออ
โอ้ยพอซื้อแล้ว
แต่ว่าเขาบ่ได้ใช้เห็ดเลยค่ะ
โอ้มันใส่เอา
เขาใช้เห็ดกัน
อันนี้
15 บาท20 บาท
ออกดอกแล้ว
หมักนาว ออกดอกแล้ว 2-3 ปีครับน่าจะเขียวหมด ป่าอยู่ดอก
บักโจ๊กเขาอยู่ไสวะ ฮะ
เสียหยาอยู่หุ่นนะ
มื้อนี้น้ำก็บ่ได้ปั่น ขึ้นเพราะว่าปั่นไว้แล้ว
นั่นนี่ เบิดแค่นั้นละบางหัน เบิดคืบหนึง เห็นว่าจากเหลืองๆแล้วมาขึ้น
คืบหนึ่งก็คือคืบข้างบนแต่มึงเทียบข้างล่าง
เออ คืบข้างบน
ลูกลอย ลูกลอยแม่นนวลนี่ครับเป็นฟ้าสมๆ เพราะได้มึงน้ำมาสั่น ชิโก จะมีประมาณนี้ครับสองตายายอยู่ทุ่ง บ่อยู่บ่เซาจักเที่ย บ่ปลูกนั่นปลูกนี่ปลูกไว้ท่าหลานว่าซั่น ปลูกไว้ท่าลูกท่าหลาน ปีแรก2 ปีแรกก็สิอาจผลผลิตยังบ่ทันได้เห็นปานใดครับ เพราะว่ามันเป็นระยะยาวเนาะ จักหน่อยก็สิ เริ่มเห็นผลผลิตแล้วครับเริ่มปลูกไว้หลายแล้ว อันนี้ก็คือรดน้ำแล้วแล้ว
ไปหาท้ายต้นบักขามพี่น้องบักขามแก่
เดี๋ยวไปเบิ่งป่าใต้พร้อม
ต้นไม้ ย่างละสี่ต้นห้าต้นจังน้อยก็เต็มแล้วบ่
อ๋อ มันบ่ทันมีน้ำเนาะป่านั่นแหม
หมูเขาก็ใส่น้ำมันอยู่น้ำขังเขาอยู่ มันใหญ่แล้วมันนี่ซ้ำเขาได้ใส่น้ำแล้ว
มาเอาเสียมมาเอาเสียมกับมีดมา
หมูกอไฟมันนี่
เฮ็ดอิหยังอ่ะ
มีก้นข้าวไปปลูก
คนค้าไปขยายคน
อ๋ออันนี้กำลังปลูกข่ายครับคนค้าไปปลูกไว้ไสแหน่แล้วน่ะ
จก
ปลูกไว้น้ำแถวนี่ละต้น
อันนี้ ตะกี้ปลูก ป่านี่นะครับหว่านหญ้าปลูกไว้ บ่ทันมีน้ำครับตะกี้พากันหาบ ใส่ถังสีหด มันเลย หมู่นี้คือหมู่รอดตายที่ หาบหดบ่ไหวจั่งซี้ไหมครับปล่อยให้มันใหญ่เอง ตะกี้ต้นทุเรียนประมาณ5-6 ต้นครับ บ่เหลือตายหมดบ่ทัน ได้รู้จักวิธีการปลูก อันนี้ก็เป็น ขามป้อมครับขามป้อมหลายต้นอยู่ ป่านี้มันจะบ่งามครับเพราะว่า มันปลูกช่วงที่บ่ทันมีระบบน้ำ ก็เลยปล่อยตามเวรตามกรรมมันก็สิตายแหน่ ยังแหน่ครับ เพราะว่า มันระบบน้ำมันบ่ถึงปานใด นี่ครับ มันจะเป็น คันแม่นเฮ็ดเต็มเดิ่นนี่ก็สิได้หลายอยู่ครับ เพราะอีกจักหน่อยก็สิเฮ็ดเป็นแบบอ่างน้ำ อ่างน้ำใหญ่ไว้อยู่ตรงข้างแท็งก์น้ำครับ กำลังวางแผนอยู่ ป่านี่ก็เป็นแบบปลูกถิ้มไว้ครับ บ่ตายจั่งหยัง ก็สิเหลือแหน่เป็นบางต้นครับ บางต้นก็สิตายเพราะว่าปล่อยตามยถากรรมของมัน เฮ็ดอยู่สองเฒ่าครับ งอกแงกงอกแงก พอได้กิน ต้องผักขี้เหล็กก็พอได้เก็บแกง สองต้นนี้ก็พอได้แกงอยู่ เนี่ยครับ ปลูกอยู่ปลูกกิน เหลือจากยายพี่น้องเราจั่งขาย อันนี้ป่าบักพริก พริกก็เก็บนำก็บ่ทัน อันนี้คันบ่ได้หว่านปุ๋ยกับรดน้ำไว้ก็น่าจะเหลืองตายครับ แต่อันนี้ใส่ปุ๋ยยูเรียกับอัดน้ำไว้ตลอดมันเลยเขียว บ่อยู่บ่เซา นี่ครับ เดินจากแท็งก์น้ำมานี่ก็ใหญ่เติบครับ ไร่สองไร่พู้นล่ะ อนาคตก็น่าจะเต็มรวงนี้ครับ เดี๋ยวมีหยังจะอัปเดตเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามผลผลิตและการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆครับ ว่าอนาคตจะไปได้ไกลส่ำใดประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามสองตายายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ